ครับ เบิ่งด้านในโบสถ์ โอ้โห ใหญ่แฮง
เจดีย์ข้าวเปลือก ให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญข้าวเปลือก
ข้าวเปลือก
ทำบุญข้าวเปลือก
เจดีย์ข้าวเปลือก
อันนี้เป็นกองเจดีย์ข้าวเปลือกครับผม สำหรับพี่น้องอยากทำบุญครับ บริจาคได้เนาะครับพ่อ มาบริจาคได้ครับที่บ้านคำผง วัดป่าเมตตาสามัคคี บริจาคได้ครับผม กว้างใหญ่ครับพี่น้อง โดยรอบๆ สังเกตเสียงครับ ฟังเสียงกังวานเลย อู้ อลังการงานสร้างพี่น้อง บ่เคยเห็นก็ได้เห็นครับ ขนาดอยู่ใกล้ๆ ครับ เพิ่งมาเห็นมื้อนี้แหละครับ สุดยอดพี่น้องผม มากราบพระพร้อมกันครับพี่น้องเนาะ กราบพระครับผม สุดยอดอลังการครับพี่น้อง เอาไหว้กันเจ สุดยอดเลย เป็นบุญตา ยอดอลังการ ทำไมพากย์หนังเมื่อกี้
ถ่ายบ่เป็น
อ้าว ครับผม ช่วงนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาถ่ายทำลงใหม่ครับผม อ้าว ครับ โชคดีมีตังค์ใช้ครับ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนครับผม คันเข้ามาเบิ่งช่องจ่อยวันชัย ลูกอีสาน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้ถืกเลขถืกเบอร์ทุกคนนะครับเด้อ สาธุ